คำแนะนำการเตรียมยาน้ำแขวนตะกอนจากยาชนิดผงแห้ง รูปแบบผลิตภัณฑ์ยาชนิดผงแห้ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เคาะหรือเขย่าขวดยาเพื่อให้ผงยาร่วน ไม่จับตัวกันเป็นก้อน ขั้นตอนที่ สอง เปิดขวดยาโดยกดพร้อมกับหมุนฝา ดังภาพ ขั้นตอนที่ สาม ใช้ถ้วยตวงที่ให้มาในกล่อง ตวงน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกที่อุณหภูมิห้องหรือเย็นแล้ว ยี่สิบ ซีซี ขั้นตอนที่ สี่ เทน้ำที่ตวงได้ลงในขวดยา ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน หลังผสมเสร็จจะได้ยาน้ำปริมาตร สามสิบ ซีซี วิธีการเก็บรักษา ยาที่ผสมพร้อมใช้แล้ว มีอายุการใช้งานไม่เกิน เจ็ด วัน เมื่อเก็บที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และไม่เกิน สิบสี่ วัน เมื่อเก็บในตู้เย็น สองถึงแปด องศาเซลเซียส ห้ามเก็บในช่องแช่แข็ง หากเกินระยะเวลาที่กำหนดแล้วยายังเหลือ สามารถทิ้งได้เลย คำแนะนำเพิ่มเติม กรณีได้รับยามามากกว่า หนึ่ง ขวด ให้ผสมใช้ขวดหนึ่งให้หมดก่อน แล้วจึงค่อยผสมอีกขวดหนึ่ง ตรวจสอบวันหมดอายุและเขย่าขวดก่อนรับประทานเสมอ